สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์แต่ก็มีเรื่องต้องเตือนกันคุณผู้ชมนะเพราะว่ามันจะมีบางคนมาฉวยโอกาสจากความรักของคุณในเช้านี้ต้องรู้ ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.ก็เป็นห่วงครับแสดงความห่วงใยในวันวาเลนไทน์ไม่อยากให้มีการพับธนบัตรเป็นดอกไม้เป็นดอกกุหลาบแล้วมอบให้กันครับเพราะจะทำให้ธนบัตรเนี่ยชำรุดเสียหายเอาได้ ซึ่งถ้าธนบัตรชำรุดสามารถนำมาแลกธนบัตรใหม่ได้ที่ธนาคารออมสินและธนาคารพาณิชย์ทั่วประเทศโดยถ้าธนบัตรเหลือเกินสามในห้าส่วนสามารถแลกคืนได้เต็มราคาแต่คุณผู้ชมฮะขีดเส้นใต้ หากธนบัตร ขาดแบบแยกจากกันเลยเนี่ย หรือว่าต่อผิดท่อนหรือว่าเหลือน้อยกว่าสามในห้าส่วนต้องเขียนคำร้องให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์และแจ้งผลโอนเงินให้ภายหลังพูดง่ายๆก็คือมันจะลำบากจะยุ่งยากยิ่งขึ้นนั่นเองดังนั้นถ้าต้องการดู ดอกกุหลาบที่มีค่าก็ลองดูเป็นดอกกุหลาบเพชรหรือว่าดอกกุหลาบทองเอานะครับ ขณะที่กองสารนิเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับเตือนประชาชนระวังการหลอกลวงในช่วงวาเลนไทน์ไม่ว่าจะเป็นการหลอกลวงล่อลวงคุกคามทางเพศหรือภัยออนไลน์ต่างๆโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนที่ถือเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะตกเป็นเหยื่อของอาชญากรรมเหล่านี้พ่อแม่ผู้ปกครองต้องดูแลลูกหลานใกล้ชิดครับระวังภัยที่อาจเกิดในช่วงเที่ยววันวาเลนไทน์ระวังการหลอกให้รักหวังเอาเงินชวนวิดีโอคอลหรือว่าถ่ายคลิปลามกหรืออาจจะมีคนแอบอ้างเป็นร้านอาหารเออคุณผู้ชมอันนี้ต้องระวังนะเป็นร้านอาหารแล้ว อ้างว่ามีการจัดโปรโมชั่นวันวาเลนไทน์อาจจะหลอกให้คุณไปโอนเงินอะไรแบบนี้ครับถ้าคุณพบเห็นเนี่ยแจ้งเบาะแสได้ที่สายด่วนหนึ่งเก้าหนึ่งหรือหนึ่งห้าเก้าเก้าได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเผยถึงโครงการรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายที่ดำเนินการมาแล้วหนึ่งปีสองเดือนในสายสีม่วงและสายสีแดงว่าได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีครับมีสถิติผู้ใช้บริการสูงสุดตั้งแต่เปิดให้บริการ โดยยืนยันว่าจะประกาศใช้ค่าโดยสารรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทในทุกโครงการรถไฟฟ้าทุกสีทุกสายและทุกเส้นทางในเดือนกันยายนปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้ร่างพระราชบัญญัติการบริหารจัดการระบบตั๋วร่วมครอบคลุมทุกเส้นทาง แล้วก็เชื่อว่าจะมีผู้โดยสารเพิ่มขึ้นต่อเนื่องแน่นอนครับ